ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ หรือมีอีกชื่อหนึ่งนะคะว่าศูนย์พันธุ์พืชเพาะเลี้ยง เดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าไปพบเจ้าหน้าที่กันเลยค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำให้พวกเรารู้จักกับคุณวันชัย มุกดารัศมี ผู้อำนวยการของศูนย์พันธุ์พืชเพาะเลี้ยงแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้อำนวยการ
สวัสดีครับ
อยากให้ท่านช่วยอธิบายบทบาทและที่มาที่ไปของศูนย์แห่งนี้ด้วยค่ะ
ก่อนอื่นอยากจะขอเรียนว่าศูนย์พันธุ์พืชเพาะเลี้ยงจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นหนึ่งในสิบศูนย์ของศูนย์พันธุ์พืชเพาะเลี้ยง ในสังกัดกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งมีภารกิจในการ ผลิตและขยายพันธุ์พืชพันธุ์ดีเพื่อสนับสนุนให้กับเกษตรกร อีกภารกิจหนึ่งก็คือเป็นการ ฝึกอบรมอาชีพด้านการเกษตรให้กับเกษตรกร นอกจากนั้นก็จะมีการเผยแพร่เทคโนโลยี ในด้านการผลิตและขยายพันธุ์พืชที่เกี่ยวข้องเพื่อบริการให้กับเกษตรกรด้วยครับ
และอย่างนี้ทางศูนย์จะมีเกณฑ์ในการคัดเลือกพันธุ์ไม้หรือพันธุ์พืชนำมาเพาะเลี้ยงยังไงบ้างคะ
สำหรับหลักเกณฑ์ในการพิจารณา นำพันธุ์พืชเพื่อนำมาผลิตและขยายเพื่อสนับสนุนส่งเสริมให้กับเกษตรกรทางศูนย์มีหลักเกณฑ์อยู่ประมาณ สามสี่ ข้อดังนี้นะฮะ
ค่ะ
อันแรกก็คือพืชที่มีศักยภาพทางเศรษฐกิจ ที่สามารถเกษตรกรสามารถที่จะผลิตเพื่อเป็นรายได้ได้เช่นหน่อไม้ฝรั่งกล้วย แล้วก็มะละกอ รวมทั้งไม้ดอกไม้ประดับบางชนิดด้วยครับอันที่สองก็คือพืชที่ทางราชการสามารถที่จะนำมาช่วยเหลือเกษตรกรในยามที่ประสบภัยธรรมชาติ จะเป็นพืชผักและก็ไม้ผลอายุสั้นจะเป็นพวกพริกมะเขือแล้วก็กล้วยรวมทั้ง มะละกอนะฮะ พืชผักต่างๆจะเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
อันที่สามก็คือเป็นพืชที่ ใช้สำหรับ ปลูกเพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมเรียกว่าเพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม พืชลักษณะนี้ก็จะเป็นไม้ดอกสมุนไพรแล้วก็มีพืชผักบ้างบางชนิดนะ
สมุนไพรเช่นชนิดไหนคะสมุนไพร
สมุนไพรเป็นพวกขมิ้นชันนะฮะขมิ้นชันซึ่งสามารถที่จะเป็นสมุนไพรได้เป็นอาหารสำหรับบริโภคได้นะครับ
ค่ะ
อันสุดท้ายก็ จะเป็น ภารกิจที่ การผลิตและก็ขยายพืชใหม่ๆขึ้นมา อาจจะเป็นพืชต่างถิ่น หรือว่าพืชชนิดใหม่ขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่นสะเดาทวาย ซึ่งทางศูนย์ได้ผลิต แล้วก็สามารถบริการให้กับเกษตรกรได้ นอกจากนั้นก็จะเป็น พืช ประเภท พืชหัว หรือว่าไม้ดอกของ เมืองหนาว ซึ่งนำมาทดสอบและก็ทดลองเพื่อที่จะให้ เป็นตัวอย่างให้กับเกษตรกรสามารถนำไป เป็นอาชีพได้นะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนี้ทางศูนย์ก็ต้องมีพื้นที่ที่ต้องรับผิดชอบมากมายเลยใช่ไหมคะ
ครับสำหรับเขตพื้นที่รับผิดชอบของศูนย์พันธุ์พืชเพาะเลี้ยงทั่วประเทศ เนื่องจากเรามีอยู่ สิบ ศูนย์ พื้นที่รับผิดชอบก็กระจายตัวกันอยู่ ในจังหวัดที่ศูนย์ตั้งอยู่ รวมทั้งเขตจังหวัดที่ใกล้เคียงนะครับ ศูนย์พันธุ์พืชเพาะเลี้ยงจังหวัดสุพรรณบุรี มีเขตพื้นที่รับผิดชอบอยู่ สิบสอง จังหวัดนะครับ ประกอบด้วยจังหวัดสุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาท จังหวัดนครปฐม กาญจนบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ราชบุรี เพชรบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ถ้าอย่างนั้นทางเราจะขออนุญาตท่านเข้าไปเยี่ยมชมศูนย์แห่งนี้นะคะ เพื่อเข้าไปดูวิธีการขยายพันธุ์พืชแบบต่างๆค่ะ
ยินดีครับ เชิญเลยครับ